คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้มีสูตรปักหลักมาฝากกันครับ เป็นสูตร 10 ล่าง เป็นหา 10 ล่างครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 สถิติ 6 งวดครับ ดูสูตรกันเลยนะครับ มาฝากกันในคลิปนี้ หลัก 10 ล่างครับ เฟ้นหาโดยใช้สูตรดังนี้ครับ วิธีคำนวณหลักหมื่นครับ บวกหลัก 13 ตัวท้ายครั้งที่ 1 แล้วไปบวก 0 4 5 คงที่ ถ้าเป็นตัวนี้หลักหมื่นก็คือตัวนี้ครับ หลักนี้ 1 ขีดอาจารย์จะขีดไว้นะครับ นี่ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 หลัก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 ก็คือชุดนี้ครับ หลักหมื่น หลัก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 บวก 0 4 5 คงที่ สถิติ 6 งวดถอยหลัง 6 งวดครับ เริ่มจากงวดแรก 1 ธันวาคม เฟ้นหางวดต่อมาคือ 16 ธันวาคม เฟ้นหา 10 ล่างครับ เริ่มคำนวณครับ หลักหมื่นเลข 0 13 ตัวหน้าครั้งที่ 1 เลข 8 ผมรวมคือเลข 8 ครับ บวก 0 4 5 คงที่ 8 บวก 0 ได้ 8 เดินหน้า 4 เป็น 12 เอาเลข 2 2 บวก 5 เป็น 7 ผลการคำนวณครับ ได้เลข 8 เลข 2 เลข 7 เฟ้นหา 10 ล่างครับ งวดต่อมาออกอะไรครับ 70 7 เข้าตำแหน่ง 10 ล่างถูกต้องครับ นี่ครับวิธีการคำนวณพร้อมสูตรเอาดูช้าๆอีกงวดหนึ่งครับ หลักหมื่นเลข 0 หลัก 10 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 เลข 7 ผลรวมคือเลข 7 เดินหน้า 0 4 5 ครับ บวก 0 บวก 4 บวก 5 7 บวก 0 ได้ 7 เดินหน้า 4 เป็น 11 ได้เลข 1 1 บวก 5 เป็น 6 7 1 6 ออก 1 9 10 ล่างเลขอะไรครับ เลข 1 ถูกต้องครับ 2 งวดผ่านไป งวดที่ 3 8 บวก 2 0 8 บวก0ขอโทษครับ 0 บวก 2 ได้ 2 เดินหน้าไป 0 4 5 2 บวก 0 ได้ 2 เดินหน้า 4 เป็น 6 6 บวก 5 เป็น 11 ได้เลข 1 2 6 1 ออก 1 5 10 ล่างเลข 1 ครับ ถูกต้อง 3 งวดครับ งวดที่ 4 8 บวก 7 เป็น 15 0 4 5ครับ5บวก0ได้5 5บวก4ได้9 9บวก5คงที่เป็น14ได้เลข4 5 9 4ครับ1กุมภาพันธ์ออก97 10ล่างคือเลข9ครับไม่ผิดพลาดยังถูกต้องยังไม่หลุดครับ4งวดผ่าน งวดที่5 1บวก8เป็น9บวก0 4 5อาจารย์ขอเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับ0 4 5โอเคครับ9บวก0ได้9เดินหน้า4เป็น13ได้เลข3 3บวก5เป็น8 9 3 8ครับออก39เลข3ครับเข้า10ล่าง ต่อไปครับ2บวก5เป็น7เดินหน้า0เป็น7ตัวเดิมใช้เลข7 7บวก4 11ได้เลข1 1บวก5เป็น6 7 1 6ครับออกอะไรครับ7 3 7ครับเข้าตำแหน่ง10ล่าง6งวดผ่านครับไม่มีผิดพลาดสำหรับ10ล่างสูตรนี้นะครับ7เข้า7 0 1เข้า1 9 1เข้า1 5 9เข้า9 7 3เข้า3 9มี9 1 7นะครับสวยงามชุดนี้ ชุดล่างมีแต่9กับ3 7 9 1 3 7ครับ7เข้า10ล่างนะงวดนี้คำนวณได้เลขไหน สำหรับ10ล่างนะครับวันที่16มีนาคม เช่นเดิมครับ หลักหมื่นเลข3หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1เลข5นะครับ3บวก5เท่ากับ8ครับ เราจะต้องไปบวก0 4 5คงที่ครับ8บวก0ได้8เดินหน้า4เป็น12ได้เลข2 2บวก5เป็น7ชอบเลข7ครับ รอผล เลขออกบ่อยครับเลข7เลข8เลข2เลข7พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย